อ่าวันนี้เราจะมาเลี้ยงปลาหมอสีกันนะครับ ผมจะเลี้ยงแบบไม่ใช้อ๊อกซิเจน อ่าเราไปเริ่มดูกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้เจ้าปลาหมอสีน้อยของผม นี่ผมได้ซื้อมาสองตัว นี่ ในการที่ผมเลี้ยงแบบไม่ใช้อ๊อกซิเจน ผมจะเลี้ยงแบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่ครับ ใส่พวกไม้น้ำต้นไม้ แล้วก็ที่สำคัญผมจะเปลี่ยนน้ำบ่อยๆครับ เพื่อให้มี อ๊อกซิเจนในน้ำมากขึ้นครับ จัดแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับ อ่า แล้วเราไปดูความสวยงามของมันกันนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ กับสัตว์ที่ผมเลี้ยง นี่ครับ ตัวนี้เป็นลายสวยมากครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็สวยอีกแบบครับ สวยคนละแบบสองตัวนี้ นี่ครับ เราต้องเอากระจกกั้นไว้นะครับ ไม่ ไม่งั้นเขากัดกัน ใส่กระจกเพื่อกันเขากัดกันครับ นี่ตัวนี้ก็สวยเช่นกันครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ